กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ Game Thailand นะครับวันนี้มาอยู่ในเกม Overwatch นะครับผม เราจะไปบู๊นะครับผมอันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ เราจะเล่นตัวเดียวนะครับผม เราจะบู๊ตัวเดียวเราดูว่าผลงานเราจะเป็นยังไงนะครับผม น้องๆอยากให้พี่เล่นตัวไหน ลองส่งรายชื่อมาให้พี่ได้นะครับผมพี่จะลองเล่นให้ดูแต่วันนี้พี่จะเล่น ตัวที่พี่ไม่เคยเล่นเลยและพี่ไม่เคยคิดว่าพี่จะเคยจะคิดจะเล่นด้วยเกมตัวนี้นะครับผมก็เป็น GenJI นะครับผม เห็นคนอื่นเล่นกันมันรู้สึกว่าน่าจะมันอ่ะแล้วพี่แบบพี่ไม่เคยเล่นอ่ะพี่จะลองให้สักครั้งหนึ่งในชีวิตให้ดู แต่พี่เคยเปิดกล่องแล้วแหละอวตารฟรีนะแล้วพี่ก็ไม่ค่อยได้แตะเลย GenJI เนี่ยเพราะว่ามันรู้สึกว่าเหมือนจะเล่นยากยังไงไม่รู้นะ มันปล่อยดาวกระจายทีละ3 นัดนี่นะครับตัวที่เราจะเล่นก็ GenJI นะครับผมไป นี่ครับอวตารที่พี่ได้นะเรียกอวตารปะวะเหมือนฮอนเลยตอนเนี้ย เอาละครับผมก็ไปลุยกันเลย แล้วเนี่ยน่าจะแบบโหดโชว์โหดหน่อยนะ อาจจะมีเสียงเมาส์เสียงคีย์บอร์ดนะครับผมเพราะว่าไมค์พี่ใกล้เมาส์ใกล้คีย์บอร์ดนะครับผม โซรอรายใจเฮ็ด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  เอาไปเลย
身を捨てても妙理は捨てず。Yo, empty your mind. Focus on the
ทดสอบหูฟัง 7.1 ก่อน แล้วข่าวมันกระโดดได้2ทีแล้วมันก็สามารถปีนเหมือน ฮันโซได้ด้วย อยากรู้ว่าฮันโซกับ GenJI ใครปีนได้ไกลกว่ากัน ใครรู้บอกพี่หน่อยนะ พี่มันปีนได้ไงวะนะ ไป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 ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ไม่ปีนนะ ปีนดิ ไม่ปีนนะ โอ้โหเสียงปืนดิ ขึ้นไปไงวะเนี่ย เอา เจเจเอาก็ขึ้นไปด้วยเอาได้ละ
Five, four, three, two, one.
อันยองคุยสัตว์ฮะอันยองเหรอไอสัตว์อันยาววะล่ะมึงอะฮะ ฮะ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  ฮะ ทางนี้คุยไอสัตว์คุยไปไหนอะ ไปไหนไอสัตว์โอ้เพื่อนเยอะนี่ไงสัตว์ เอาเด้เอาเด้เอาเด้สัตว์ไปแล้วกูไอ้ตัวหนึ่งไปแล้วเอ๊ะ รู้จัก GenJI ว่ามึงอะนี่ไงโดดยิงไปเด้นี่ไงนี่ไง นี่ไงสัตว์ นี่ไง โอ้โหตายเลยอะ ตู้มันไม่ได้เลยอะ สาใช้สูตรกระโดดยิงมาละ ไปขอแก้ตัวดิ เดี๋ยวนี้พี่จะไม่ตัดคลิปนะครับผมพี่จะเอาแบบ เหมือน stream อ่ะ คือเป็นคลิปเป็นช่วงๆไปเลย เอา โอ้โห อยู่กันเป็นนิคมเลย โอ้โหเต็มเบ้าตาเลย คนสุพรรณเต็มเบ้าตาเลยจังหวะนี้ เห็นไหมพี่เล่น GenJI ไม่เป็นนะครับผมแต่พี่จะพยายามเล่นให้มันเก่งๆนะครับผม
もう一戦願おう。
เอาแดนตีแล้วแดนตีแล้วเอามาดิไฟไปโทไปเอามันเพื่อนเอามัน อย่าให้มันย้องอย่าให้มันย้องไอ้สัตว์อย่าให้มันโอ้ย
I am ready.
โอ้ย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  อ้า ระเบิด ไม่น่าเข้าไปเลย GenJI สองตัวเข้าไปถ้ำเดียวกัน มึงไอ้ GenJI มึงไปก่อนกูไหมคุย มาเลยเปิดอันตีเลย ไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่งโอ้ย แพ้แน่เลยตานี้ เกนติกระโดดยิงนะครับผม รู้สึกว่าจะแพ้มันแน่เลย สัตว์สัตว์สัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่สัตว์ โอ้โหดงตีน โอ้โหมันเอามาเยอะจังวะ พ่อเป็นนักขายหุ่นยนต์ปะเนี่ย เอามานี่ดิสัตว์ตายไหม ตายไหม GenJI ไปดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงสัตว์นี่ไงสัตว์ตายไปดิโอ้โหตายคู่เลย คนสุพรรณร้องโอ้ยเลยจังหวะนี้ พี่จะไม่ตัดคลิปนะครับผมพี่ได้ยังไงพี่ก็ลงอย่างนั้นนะครับผมก็ตามสถากรรมนะครับผมไปเพื่อนไปไปไปมีอันติแล้ว หรือว่าใครสนใจพี่ตัดคลิปก็ได้นะครับผมแนะนำกันมาได้แบบไม่ตัดคลิปกับตัดคลิปอันไหนจะมันกว่ากันนะครับผมก็แนะนำกันมาได้นะครับผม เอาไปเลยสัตว์โอ้โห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  โอ้โห โอ้โห มีอีกไหม โอ้โหสี่ตัว1 2 3 3ตัว ได้ดิได้ดิเพื่อนได้ดิ ไปก่อนแล้วกูอะ มันเยอะอย่างนี้เนี่ยเอาตกใจหมดพวกเดียวกัน อยากอันติช่วยอยู่นะ มาแล้ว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  มาแล้ว โอ้โหเก็บหมดยัดแค่ เก็บไป5ตัว นี่6ตัวสัตว์เก็บหมด ได้ Play of the Game นะครับผมเก็บหมดเลยเมื่อกี้นี่จังหวะเมื่อกี้โหดมากนะครับผม แล้วคนใน YouTube ก็ด่ากูเนี่ยมึงบอกเล่น GenJI ไม่เป็น
You know what they say. A payload in motion stays in motion.
คนใน YouTube ก็ด่าพี่นะครับผมว่าเฮ้ยพี่โกหกปะเนี่ยบอกเล่น GenJI ไม่เป็นกูเล่นไม่เป็นจริงๆครับผม จังหวะเมื่อกี้กูมั่วมากกูไม่รู้กูกดปุ่มอะไรบ้าง
I return to the fight.
เอาละครับผมไป เราได้ละได้ไฮไลท์ละเราต้องเอาอีกรอบหนึ่ง เก็บหมดจริงนะครับ6ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมน่าจะ6ตัวแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนแย้งได้นะว่าพี่เก็บไม่หมด6ตัว คนไหนอยู่ไหนวะ
I am moving the payload.
มึงลงมาสัตว์มึงลงมามึงลงมาทิศโอ้โหระเบิดก็มีโอ้โห ไม่น่าไปเลย โดนใครฆ่าวะเนี่ย ไปเพื่อนไปไปไป เพราะว่า Overwatch มันตัดไม่ดีอ่ะเพราะว่ามันเป็นแบบว่า มันเป็นเกมยาวอ่ะ เราก็ต้องอย่างนี้ไปถ้าเกิดตัดเฉพาะตอนคิวมันก็จะหาว่าเรากากอีกแหละ เอามันดิเอามันดิเพื่อนเอามันดิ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  เฮ้ยคิงคองละวาดแล้วโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเพื่อนหนีหนีหนี เอาเปล่ามึงอะเอาเปล่ายิงดิยิงดิไม่ยิงกูข้ามนะไอสัตว์นี่ไม่ไปละกูเข้าป้อมแล้วไอสัตว์ เฮ้ยหลับหลับ ลุกดิลุกดิลุกดิทิศลุกลุกนี่ไงนี่ไงสัตว์นี่ไงสัตว์ นี่ไงสัตว์ตายไปดิโห GenJI เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับ GenJI ใน part นี้นะครับผม part ต่อไปเราจะเล่นตัวอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาด้านล่างกันได้นะครับผม เดี๋ยวเราดูไฮไลท์ก่อน นี่ดูนะครับผมรับช่วยนับพร้อมกันกี่ตัวนะครับผมก็ กี่ตัววะเนี่ย1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว ตัวนี้5แล้วก็ตอนนั้น6ตัวนะครับผมโหย ใช่ปะวะ1 2 3น่าจะ5ตัว5ตัว6ตัว4ตัวประมาณนี้5ตัวแหละครับผม โหขอบคุณมากนะครับผมก็เอาไว้เจอกัน part ต่อไปนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเล่นกับพี่ก็ add กันมาได้นะครับผมก็ตามชื่อนี้นะครับผมนี่ Game Thailand นะครับผมก็ part ต่อไปเราจะเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับผมก็บ๊ายบายครับกราบสวัสดีครับผม